เขาบอกว่าเจอแล้วเห็ดที่เราตามหา เขาบอกว่าเป็นเห็ดที่อร่อยที่สุดในบรรดาเห็ดเลย เวลาเรามาเก็บเห็ดนะคะ เราต้องเลือกให้เป็นแล้วก็ให้ผู้รู้เขาแนะนำนะคะ อย่าไปเก็บเองนะ เพราะว่าถ้าเราเก็บเองอ่ะเดี๋ยวเราเก็บเห็ดพิษมากินทีนี้ อร่อยเลย อร่อยสุดที่โรงพยาบาลเลยนะตัวเองนี่
พ่อถั่วโอ้ เป็นไงเป็นไงพ่อ คือบ่โอ้ยโห
อันนี้เห็ดอะไรคะคุณแม่
เห็ดไข่ค่ะเห็ดไข่
เห็ดไข่แล้วตกลงเห็ดใครคะคุณแม่
ฮะ
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับมีแอมในรายการเที่ยวเพลินใจกินเพลินพุงค่ะ แต่วันนี้นะคะ บรรยากาศแปลกๆใช่ไหมคะ เราไม่ได้มาที่ตลาดหรือตลาดน้ำหรือตลาดอะไรนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันที่บ้านหนองแห้วนะคะ ตำบลดูกอึ่งอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ แน่นอนนี่เรามีพี่ๆน่ารักน่ารักของเรานะคะ จะพาเราไปเก็บเห็ดแล้วก็ไปหาปลากันนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้นะคะ เราจะได้เมนูอะไร ที่จะให้มีแอมชิมให้เพลินพุงนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในป่าแล้วนะคะ อันนี้เป็นป่า อุทยานแห่งชาติป่าเป็ดกานะคะ ก็คือ วันนี้เรามาเจอกับหัวหน้าหาเห็ดของเรานะคะ ก็คือพี่แหม่มค่ะ พี่แหม่มคะ เห็ดนี่มันหายากมากไหมคะ
หาไม่ยากอะถ้าออกเยอะมันอะ
อ๋อ แล้วเราต้องเดินหานานแค่ไหนอะคะกว่าจะเจอ
ไม่นานไม่
นานใช่ไหม
จ้ะ
แต่พี่แหม่มบอกว่าน้องถ้าเราคุยกันเราอาจจะไม่ได้เพราะคนอื่นอาจจะมาเก็บไปนะคะ เราต้องรีบตามไปเก็บกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้พี่แหม่มนำทางไปเลยค่ะ นี่ อุ้ยเจออีกแล้ว เจออีกแล้ว อุ้ย อันนี้ดอกแบบว่า อ๋อ อันนี้เป็นดอกบาน นี่นี่นี่ นี่ ดูดิ แต่เรายังกินไม่ได้นะ เราต้องไปทำแกงก่อน นี่ นี่ตัวเองเราก็มันมีเห็ดแบบที่เป็นดอกสีแดงๆอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรคะพี่ เห็ดแดงนี่ตามชื่อเลย มาเร็วมาเร็วมาดูมาดูนี่นี่นี่ แล้วก็มีเห็ดละโงกด้วยตรงนี้ เฮ้ยทำไมมีหลายเห็ด มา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  นี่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  อันนี้หนูขอเก็บนะคะ นี่ นี่ อุ้ย นี่ ดอกเบ้อเร่อเลย เฮ้ย ได้แกงเป็นหม้อแล้วแหละ นี่ นี่ ดูเมียไม่ค่อยหิวเนาะ <laughs> นี่ ดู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  สวยไหมสวยไหม เฮ้ยสีเขาสวยมากเลยอะตัวเองแต่ว่า เวลาเรามาเก็บเห็ดนะคะ เราต้องเลือกให้เป็นแล้วก็ให้ผู้รู้เขาแนะนำนะคะอย่าไปเก็บเองนะเพราะว่าถ้าเราเก็บเองอ่ะเดี๋ยวเราเก็บเห็ดพิษมากินทีนี้อร่อยเลยอร่อยสุดที่โรงพยาบาลเลยนะตัวเองนี่ เราก็จะมีพี่ๆที่เขาเชี่ยวชาญนะคะมาเก็บให้เรามาช่วยเราดูด้วยเพราะว่าถ้าให้มีแอมเก็บเองก็อาจจะได้เห็ดเมาไปแหละ <laughs> นี่สวยสวย นี่ เฮ้ยมีอันนี้ด้วย ตัวเองนี่คือเห็ดอะไรคะพี่ เห็ดละโงก ดูอันนี้ นี่ หน้าเราเห็ดหน้าเราหน้าเห็ดหน้าเห็ดน่ะ นี่อุ้ยถ้าใครมาบอกว่าเราเป็น หน้าเห็ดนี่นี่ดูหน้าเห็ดเอ๊ะน่ารักจะตายนี่ นี่ตัวเองแล้วก็เขาบอกว่าเจอแล้วเห็ดที่เราตามหาเขาบอกว่าเป็นเห็ดที่อร่อยที่สุดในบรรดาเห็ดเลยก็คือเห็ดปวกนี่พี่เขาเรียกเราแล้วเดี๋ยวเราจะไปแล้วนี่นี่นี่มาเร็วมาเร็ว เฮ้ยเห็ดปวกนะตัวเองเป็นเห็ดที่แบบว่า อร่อยที่สุดใช่ไหมคะพี่ นี่ ตัวเองดูนี่ อันนี้คือเห็ดปวกเห็ดปวกเขาบอกว่าอร่อยมาก นี่แกงเราก็จะหวานหอมอร่อยเลยแล้วก็หากินได้เฉพาะช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
นี่เป็นเห็ดที่มีแค่เป็นแบบช่วงสั้นๆนะตัวเอง นี่ถ้าคนไทยบ้านเขาก็จะรู้กันว่าเห็ดนี้หากินยากนะแล้วก็อร่อยมาก ขอบอกนี่หุยวันนี้เราเจอแบบ
สวยๆเลย
สวยเลยโชคดีมากนี่ดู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 
เก็บกันอยู่
นี่ แต่แอมกลัวเห็ดพี่เขาหักนะเราก็เลย ต้องค่อยๆเก็บนี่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  เอาเสียมขุดนี่
มามาเก็บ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 
นี่ อ๋อมันต้องเก็บอย่างนี้ใช่ไหม อุ้ย นี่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  นี่เห็นไหมฝีมือแม่หมอนของเรานี่แม่หมอนของเราเป็นคนหาเห็ดปวกเจอกับ พี่คนหนึ่งพี่อะไรเอ่ย
พี่วัน
พี่วันนี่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 เฮ้ยในที่สุดเราก็ได้กินเห็ดปวกแล้ว ป้านี่เราจะได้แกงกี่หม้อแล้วคะเนี่ย
สองหม้อแล้วค่ะ
2 หม้อแล้วป้าเราก็จะ ตามกันไป เราวันนี้เราจะให้พี่หมอนเนาะไปทำแกงเห็ดให้เรากินนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บเห็ดสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าเตาเลยจ้า เราจะมารวบรวมผลงานของการเก็บเห็ดวันนี้ให้ดูนะคะ นี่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  นี่ พี่บอลคะเอาขึ้นมานิดนึงค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่เราได้เห็ดแล้ว อ๋อ แต่ว่าเราก็ต้องมีปลาด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวใครจะไปหาปลาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ตอนนี้เราหาเห็ดก่อนนี่นี่แล้วก็เราจะต้องมีผักเขาเรียกอะไรผักอะไรคะ
ติ้ว
ผักติ้วเดี๋ยวแอมจะไปตามเก็บผักติ้วกันดีกว่านี่ตอนนี้รวมพลเห็ดของเราได้แล้วนี่ โอเคค่ะ ไปกันเลย และนี่ก็เป็นผักติ้วนี่นี่นี่เก็บยอดอันนี้ใช่ไหมคะ ใช่นี่นี่นี่
ไปทำอะไร
เอาไปใส่แกงใส่เห็ดนะคะ นี่ อันนี้นี่อืดตืดนี่ มันจะรสชาติใกล้เคียงกับมะขามเปียกนะคะ จะออกเปรี้ยวๆนี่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  นี่
พยายามกินในป่าเลย
พี่เขาบอกว่าจริงๆก็กินสดได้นะคะ กินกับน้ำพริกอะไรได้อ่ะไม่เชื่ออีกแล้วเนี่ยเห็นปะ
เสียงได้
ไม่เชื่อตากล้องบอกว่าไม่เชื่อ ไม่เชื่อแอมก็ต้องกิน มันออกเปรี้ยวอ่ะตัวเองเปรี้ยวๆมันๆอ่ะ เปรี้ยวๆมันๆอันนี้ไม่ต้องบอกว่าราคาดีไหมเพราะว่าเราเก็บเอง <laughs> ไม่มีราคานะคะ แต่ว่าไปหาซื้อกินนี่แพงนะคะ บอกเลย
บัวเป็นไงรอบแรกหมานไหม
บ่ถือจักตัว ปลาบ่อนหลายอยู่แต่ว่าบ่วานบ่ถือ
คิดว่าจะแก้ยังไงนี่ช็อตนี้
เดี๋ยวกำลัง เฮ็ด แผนใหม่อยู่
โอ้
<laughs> วางแผนใหม่อยู่นี่
งวดนี้ต้องได้
แม่น
โอ้
ต้องเอามันได้
คือว่าทางบ้านเขาคิดต่ออยู่ว่าต้องล่าเด้มื้อนี้
แม่น แม่น
คันว่าได้นี่เซียนนี่เสียชื่อเด้ครับ
แม่น
โอ้ย ว่าเซียนบัวเสียชื่อสิหมดมื้อนี้ละมั้งว่าบ่ได้เนี่ย
<laughs> มันต้องได้แหม
ต้องได้ แก้เกมใหม่อยู่ติ
แม่น
โอเคครับเดี๋ยวติดตามต่อพี่น้อง
เป็นไดเป็นไดพอเป็นได
โอ้ยตำกันเนาะตำ
พ่อถั่วโอ้ เป็นไดเป็นไดพอ คือบ่โอ้ยโห โอ้พ่อน่ะ ป้าโถป้าโถ โอ้มัน
จังสิติดจะโดนแล้วเนาะ
เอามุดแล้วแม่มาเนี่ย เอา บักจึงคึงนี่แหละเนาะแม่
เจอของแท้
เฮ้อ โอ้ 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 ของแท้
ค่ะ และจากที่เราให้พี่ๆหนุ่มๆสุดหล่อของเราไปหาปลามานะคะ เราก็ได้ปลามาแล้ว 1 2 3 4 แล้วมีให้5ตัว เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นแกงปลานะคะ ใส่เห็ดแล้วก็ใส่ไข่มดแดงด้วย เพราะว่าวันนี้เราทำครบสูตรเลย อร่อยจริงจังแน่นอน เดี๋ยวตามไปติดตามชมกันนะคะ นี่แล้วก็วัตถุดิบของเราพร้อมหมดแล้วค่ะ ก็มีเห็ดมีผักติ้วแล้วก็มีปลา แล้วก็มีไข่มดแดงด้วย เราจะเริ่มจากการตำเครื่องแกงก่อนนะคะ นี่แล้วก็ เชฟใหญ่ของเราวันนี้ก็คือ แม่หมอนของเรานะคะ สวัสดีค่ะ นี่พาเราไปเก็บเห็ดด้วย แล้วก็ไปหาไข่มดแดงให้เราด้วยนะทำทุกอย่างเลยนี่ อันนี้เราจะเริ่มจากอะไรดีก่อนคะแม่หมอน แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามี ผู้ช่วยมือตำของเรานะคะ คุณส้มของเรานั่นเอง เอาอะไรก่อนนะคะแม่หมอน
ตำพริกตำหอม
ตำพริกตำหอม เอาหมดเลยไหมคะ
ไม่
เอาครึ่งนึง ครึ่งเดียวนะคะคุณ
เครื่องเทศของเรามีอะไรบ้างครับเครื่อง
พอแล้ว
พอแล้วแม่หมอนบอกพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเผ็ด อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อ่ะ อันนี้ครึ่งนึงใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ
นี่ ตะไคร้ด้วยไหมคะ ตะไคร้เราต้องตำไหมคะคุณแม่คะ
ไม่ต้องตำ
ตะไคร้ไม่ต้องตำ ไหมคะคุณแม่
ใส่ก่อนก็ได้
ใส่ตอนตำนะคะ นิดนึงนะคะ เกลือนี้ช่วยอะไรคะคุณแม่
ช่วยให้มีรสค่ะ
อ๋อ ช่วยให้มีรส รสอะไรดีคะ
รสเค็มค่ะ
รสเค็มโอเคค่ะ ใส่ไปค่ะ จัดไปค่ะ นี่ เราต้องเชื่อผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าเราจะได้กินของอร่อย เพราะว่ามีแอมมาทุกทีเนี่ยแม่หมอนทำให้ตลอดเลย แล้วก็อร่อยที่สุด วันนี้เราก็เลยจะมาแกะสูตรขโมยสูตรกันนะคะ อันนี้น้ำนี้เราต้องใส่เกลือไหมคะคุณแม่
ไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรารอพี่ส้มของเราตำเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็พี่ส้มของเรานะคะตำเครื่องเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องให้คุณแม่ดูก่อนนะคะ ว่าโอเคไหมคะคุณแม่คะ
โอเคค่ะ
นี่ เราใส่เลยใช่ไหมคะ นี่ ท่าทางจะรสชาติจริงจังนะคะ นี่ ใส่เลยนี่ ใส่หมดเลยนะคะคุณแม่ นี่ โหได้ยินเสียงขูดครกไหมคะคุณผู้ชม นี่อ่ะแล้วก็แอมให้คุณแม่ใส่ปลานะคะเพราะว่าแอมกลัว
ปลาลงไป
นี่คุณแม่ใส่ปลาแล้ว อือหือ ปลาดูสดมาก อือหือ แล้วก็ตอนนี้นะคะปลาเดือดแล้วปลาเดือดแล้วแล้วเราใส่อะไรต่อคะคุณแม่
ใส่เห็ดค่ะ
อ๋อใส่เห็ดงั้นคุณแม่จัดเลยค่ะ นี่ ใส่เห็ดเลย อ๋อเอาเห็ดอะไรคะแม่ นี่ อ๋อ อันนี้เห็ดอะไรคะคุณแม่
เห็ดไข่ค่ะเห็ดไข่ตะกี้
เห็ดไข่แล้วตกลงเห็ดไข่คะคุณแม่
ฮะ
<laughs>
เห็ดไข่
เรามีการกลั่นแกล้งคุณแม่เล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราใส่อะไรต่อคะคุณแม่
ใส่เครื่องปรุง
อ๋อใส่เครื่องปรุงอันนี้เราต้อง เอ๊ะปลานี่ทำไมเราต้องใส่ตอนน้ำเดือดอะคะคุณแม่ใส่ตอนที่แบบน้ำไม่เดือดได้ไหมคะ
มันถึงไม่เหม็นคาวไงตอนน้ำเดือด
อ๋อถ้าใส่ตอนที่น้ำไม่เดือดมันจะเหม็นคาว
ใช่
อ๋อเนี่ยใครทำกับข้าวต้องฟังไว้นะคะคุณแม่สอนแล้วนี่อันนี้ต่อไปเราใส่อะไรดี
ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ
ใส่น้ำปลาร้า อันนี้ปลาร้าคุณแม่ทำไว้เองเลยนะ แล้วก็คุณแม่มาต้มไว้รอเรา
พอแล้ว
อ๋อพอแล้ว
จ้ะ เย็นนี้ค่อยใส่ไข่มดแดง
อ๋อแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ไข่มดแดงแต่ว่าเราต้องรอให้มันเดือดก่อนใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ไข่มดแดงอ่ะ อ๋อแล้วก็ตอนนี้น้ำเราเดือดแล้วใช่ไหมคะแม่
ใช่
ไฟก็เดือดด้วยนี่คุณแม่ค่ะอยากใส่อะไรต่อเชิญเลยค่ะ
ใส่ไข่มดแดงค่ะ
อ๋อใส่ไข่มดแดงนะคะตอนนี้นี่เดี๋ยวคุณแม่จะใส่ไข่มดนี่
ใส่ลงไปเลยค่ะ
คุณแม่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ ต่อด้วย
ต่อด้วยผักติ้วนะคะ
ผักติ้วที่เราไปเด็ดมาจริงๆใช้คำว่าเราไม่ได้นะต้องบอกว่าคุณแม่เด็ดมา ไฟร้อนแรงนะคะคุณแม่ค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยผักอีตู่เลย
ผักอีตู่ อีตู่คือใครอะคะคุณแม่
ใช่ คือบางรักค่ะ
อ๋อผักอีตู่นะคะคือไม่ใช่ อะไรนะเขาเรียก ไม่ใช่ตู่ที่เรารู้จักนะคะก็คือเป็นใบแมงลักของภาคกลางนี่เองค่ะ คุณแม่ค่ะไฟรุนแรงนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
เป็นตะแซบเป็นตะแซบภาษาอีสานวันละคำนะคะคุณผู้ชมเป็นตะแซบค่ะเป็นตะแซบแม่นบ่คะคุณแม่
ค่ะ
เนี่ยไม่ใช่คนอีสานนะคะแต่ว่ามักค่ะมักมากค่ะ มักอีสานมากค่ะ นี่นะคะเวลาเรามาเราก็ต้องมากินกันนะ
เดี๋ยวจะชิมเลย
และก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือทุกอย่างเดือดหมดแล้วค่ะ คุณแม่บอกว่าเดือดหมดแล้ว อันนี้สามารถตักทานได้เลยใช่ไหมคะคุณแม่
ได้ค่ะ
ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวก่อนตักอ่ะ เรามาชิมกันก่อนเนาะว่า รสชาติจะเข้าที่เข้าทางไหมเนาะนี่จริงๆก็ทุกทีก็เข้าที่เข้าทางตลอดนะคะ คุณแม่ค่ะเชิญชิมค่ะ เดี๋ยวแม่ตักให้นะคะ พี่ส้มอยากชิมใช่ไหมไม่ให้กินหรอก สุดๆค่ะ สุดๆรสบ้านๆของเรานะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นเลยนี่ นี่นะคะ อันนี้ค่ะ โอ้โห ดูเห็ด ดูเห็ด เห็ดจริงจังนะคะ คุณผู้ชม อยากจะบอกทุกคนว่าเราจะได้กินเฉพาะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ช่วงนี้เราจะไม่ได้กิน เพราะว่าเห็ดจะไม่ออก ใช่ไหมคะคุณแม่ คุณแม่เขามีแบบว่ารายได้พิเศษจากการเก็บเห็ดนะคะ งั้นเดือนนี้ลูกๆไม่ต้องส่งเงินแล้วใช่ไหมคะคุณแม่
อืมใช่
อ๋อใช่เหรอคะ ลูกๆค่ะ จริงไหมคะ หรือว่าได้ก็ดี โอเค นี่นะคะ ปลาเน้นๆ เห็ดเน้นๆ ไข่เน้นๆ ค่ะ ทุกอย่างเน้นหมดค่ะ ถ้าเป็นสไตล์มีแอมทุกอย่างต้องเน้นนะคะ เพลินพุงแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดสำรับแล้วก็เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ และเราก็มาถึงช่วงที่พี่แอมรอคอยนี่ ช่วงที่เราจะชิมกันแล้วว่าอาหารของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ มีพี่ๆเขาใจดีนี่เอาส้มตำแล้วก็ไก่ย่างมาให้เรากินแก้มด้วย นี่แล้วก็คนนี้เป็นผู้ที่หาปลาให้เรานะคะ ผู้ช่วยบัวกับพี่ยันนะคะ แล้วก็พี่หมอนเป็นผู้ทำให้เรากินนะคะ แต่มีแอมเนี่ยจะเป็นอาสาชิมคนแรกเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวมีแอมจะชิมให้นะ นี่ อันนี้คือเห็ดอะไรนะคะ พี่หมอน
เห็ดไข่ค่ะ
เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ นี่ อยากกินใช่ปะตากล้องเราหิวแล้วแหละ รู้ อันนี้คือเห็ดไข่ แล้วตกลงมันเป็นของใครคะแม่
มันเป็นของป่า
โอเค โอเค คุณแม่รับมุกแล้ว นี่ เห็ดนี้มันจะกรอบๆนะคะ คุณแม่ ใช่ไหม อร่อยนะคะ เป็นของป่าเลยก็หวานๆ นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะมีอีกเห็ดหนึ่ง ที่เขาบอกว่าเห็ดนี้หายากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยากกว่าเห็ดไข่อีก นี่ คือเห็ด อะไรคะคุณแม่
เห็ดปวก
เห็ดปวกใช่ไหมคะคุณพ่อ นี่
ภาษาไทยเรียกว่า
ภาษาไทยเรียกว่าก็ปวกแหละ
เห็ดโคนค่ะ
เห็ดโคน
อ๋อ เห็ดโคน เอาแล้วนะคะ มีแอมหิวนะคะ นี่คือภาคกลางจะเรียกว่าเห็ดโคนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอีสานเนี่ยเขาจะเรียกว่าเห็ดปวกนี่แล้วเราจะกินกันว่า เอ๊ะแต่ตอนที่แม่แอมไปหามันก็ไม่ได้มาจากปวกนะคะคุณแม่
มันมาจากโคนค่ะ
อ๋อ มันมาจากโคนไม่เป็นไร เราอย่ารู้เยอะ เรากินเยอะดีกว่า อันนี้เขาจะหนึบกว่าเนาะ
ใช่
เขาจะหนึบกว่าเห็ดไข่นะคะ มันจะเป็นแบบว่า มีเส้นๆน่ะ หนึบๆผมแล้วที่หากินยากค่ะ อร่อยมาก ถ้าใครกลับมาบ้านนะคะ อย่าลืมแวะมากินกันนะคะ เห็ดไข่เห็ดปวกนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีเยอะแยะเลยให้เรากิน แต่ว่าต้องหานิดนึงนะ เหนื่อยหน่อย แต่อร่อยแน่นอนค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ขอขอบคุณ คุณแม่หมอนนะคะ แล้วก็ คุณลุงบัวนะคะ แล้วก็พี่ยันนะคะ ที่ช่วยกันหาวัตถุดิบต่างๆ มาให้มีแอมได้ชิมของอร่อยอร่อยพื้นบ้านแบบนี้นะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะ เราจะไปที่ไหนกันนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้มีแอมด้วยนะคะ แล้วก็กดถูกใจกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้มีแอมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ